เปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมา 1 ตัว อาจจะเป็น Microsoft Firefox หรือ Google Chrome ก็ได้ เข้าเว็บไซต์ www.tinkercad.com ล็อกอินเข้าระบบหรือสมัครเข้าระบบด้วยเมลของ Google หรือ Gmail เมื่อล็อกอินเข้ามาแล้วสังเกตด้านซ้ายจะเป็นชื่อของเรา คลิกที่ Create เลือก Circuit จะมีอุปกรณ์ทางด้านขวาให้เราเลือก เราเลือกบอร์ด Arduino R3 มา 1 บอร์ด และเบรบอร์ดที่เป็นบอร์ดขยายอีก 1 บอร์ด เลือกหลอด LED มา 3 หลอด ซึ่งในขณะนี้เราจะทำเป็น 3 สีก็คือสีแดง สีเขียว และสีเหลือง วางตำแหน่งของหลอด LED ให้เหมาะสม ที่บอร์ดขยายหรือเบรบอร์ด เลือกขา ground หรือ GND ออกจากบอร์ด มาลงที่ขั้วลบของเบรบอร์ด แสดงว่าแถวเบรบอร์ดขั้วลบในแนวนอนที่มองเห็นตอนนี้ จะเป็นขั้วลบทั้งหมดแล้ว สังเกตนะครับ เราลากตัวต้านทานมาด้วย 1 ตัว เราจะต่อตัวต้านทาน 1 ขา ที่ขั้วลบ ซึ่งเราจะต่อช่องไหนก็ได้ เพราะทั้งแถวตอนนี้เป็นขั้วลบหมดแล้ว แล้วอีกขาหนึ่งเราจะลากไปอย่าง หลอด LED สังเกตนะครับจะเป็นขาตรง ผมให้สัญลักษณ์เป็นสีดำนะครับก็คือขั้วลบ ทำแบบนี้ทั้ง3หลอด สังเกตอีกครั้งนะครับ หลอด LED จะมีขาตรงและขาเฉียง ขาตรงหมายถึง ขั้วลบขาเฉียงหมายถึงขั้วบวกแต่ในความเป็นจริงหลอด LED จะมีขายาวและขาสั้น ขายาวก็คือขั้วบวกขาสั้นก็คือขั้วลบนะครับ อันนี้เรามาทำการทดลองใน Simulate เราก็เลย ให้ เห็นว่าเป็นสีเป็น ขาเฉียงและขาตรง ต่อไปเราจะเป็นการสั่งการครับ ผมจะเลือกขาที่2ซึ่งเป็นฝั่ง Output ช่องที่2ลากมาเชื่อมต่อที่ สีแดง ที่เป็นขาเฉียงของหลอด LED สังเกตนะครับเบรบอร์ด จะมี2แบบก็คือแบบ บอร์ดขยายแนวตั้งและบอร์ดขยายแนวนอน ลากไปที่ขั้วบวกของหลอด LED ครับ ซึ่งจะเป็นแถบเดียวกันเราสามารถลากได้เลยซึ่งเป็น สัญญาณเดียวกันที่แนวตั้งผมจะกำหนดเป็นสีแดงนะครับ ตัวที่2ใช้ ช่องที่4ซึ่งเป็นขา Output ของ ช่องที่4ในบอร์ดไมโครคอนโทรลเลอร์ Arduino R3 ลากไปชนที่สีเหลืองผมจะใช้เส้นสัญลักษณ์ก็คือสีเหลือง เส้นที่ 3 ผมจะใช้ช่องที่ 6 ซึ่งเป็นขา output ผมจะใช้สัญลักษณ์ก็คือสีเขียว ให้มองเห็นง่ายๆ เสร็จเรียบร้อยครับ ในส่วนของการต่อวงจร อันดับต่อไปเป็นการเขียนโค้ดนะครับ ให้คลิกที่โค้ดครับ เลือกที่ text อย่างเดียว เพราะเราจะเขียนกับภาษา C นะครับ โปรแกรมจะให้มาเบื้องต้นแล้ว ช่วงบนนะครับ ก่อน void setup เป็นการประกาศตัวแปร ผมประกาศตัวแปรเป็น integer ชื่อตัวแปรว่า ประกาศตัวแปรครับ ประกาศตัวแปรเป็น integer int led underscore red หมายถึงสีแดงนะครับ เท่ากับเชื่อมต่ออยู่กับช่องที่ 2ลำดับถัดไปประกาศตัวแปรอีกหนึ่งตัว เป็น integer เหมือนกัน LED yellow เชื่อมต่ออยู่กับช่องที่ 4 ประกาศตัวแปรอีกหนึ่งตัวครับ integer LED green จะใช้ตัวย่อว่าตัว G นะครับ เชื่อมต่ออยู่กับพอร์ตที่ 6 เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการประกาศตัวแปร ลำดับถัดไปเป็นการกำหนดสถานะการทำงาน Pin Mode นะครับ LED Red สถานะคือ Output Pin Mode LED Yellow สถานะ Output Pin Mode LED Green สถานะเป็น Output ต่อไปเป็นการสั่งการ ซึ่งอยู่หลังจาก while loop เราจะสั่งให้มันทำงาน Digital Write สั่งฝั่ง Digital Write LED Red High แปลว่าเปิดครับ เราสามารถใช้คำสั่งดิจิตอลสั่งหลอด LED แล้วก็ใช้คำสั่งว่า low เพื่อเป็นคำสั่งปิดได้ คำสั่ง delay ใช้เพื่อการหน่วงเวลาของหลอดนะครับ อันนี้เราจะสั่ง delay ไว้ 1,000 millisecond ก็คือ 1 วินาที หลอดสีแดงติด 1 วินาที พอติดปั๊บ หลอดถัดไปสีเหลืองก็จะติด 1 วินาที ลำดับถัดไปก็จะเป็นหลอดสีเหลืองครับ โดยสั่งคำสั่งที่ Digital Write LED underscore y high ลักษณะการทำงานก็คือ เมื่อหลอดสีแดงติด 1 วิ สีเหลืองก็จะติด 1 วิ สีเขียวก็จะติด 1 วิ และก็จะติดค้างๆติดค้างอยู่เลย เพราะเรายังไม่ได้สั่งในการดับไฟ ถ้าเราสั่งดับไฟเราต้องใส่คำสั่ง Digital Low ไปในช่วงใดช่วงหนึ่งของการสั่งการครับ แต่ในคลิปนี้ผมจะทำเฉพาะเปิดไฟแดงเหลืองและเขียวที่ถัดกัน เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วทำการ Start Simulate ครับ สังเกตครับ ไฟสีแดงก็จะติด ถัดมาก็สีเหลือง และถัดมาก็สีเขียว และจะติดค้าง แต่เมื่อไหร่ที่เราต้องการจะทำให้ไฟติดกระพริบ เราต้องใส่คำสั่ง Digital Low แล้วก็สั่งดวงไฟดวงใดดวงหนึ่งให้ดับด้วยนะครับ อันนี้เป็นการอันเสร็จเรียบร้อยในการเขียนโค้ดคำสั่งระบบอัตโนมัติ ไฟกระพริบอัตโนมัติครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามขอบคุณครับ